กุ๊กกรูกุ๊กกรูสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับกระผมนะครับเพนกวินน้อยจอมเซนนะครับ เดี๋ยวก่อน นั่นมันบทของฉันต่างหากเรา สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ อันยอง วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ วายเค Yearky นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนไอก็มาอยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะทุกคนอยู่ใน map Penguin Tycoon นะคะทุกคนตอนนี้คือเราอยู่บนเกาะน้ำแข็งนะคะทุกคนโอ้โหเกาะน้ำแข็งที่แบบว่ารอบๆคือแบบว่าเดียวดายมากเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะทุกคนซึ่งเมื่อกี้ไอกำลังแบบว่ายน้ำสบายใจเฉิบแล้วอยู่ดีๆไอก็โดนฝูงแมวน้ำนะคะทุกคนแล้วก็ฝูงวาฬเพชฌฆาตไล่นะคะทุกคนจนกระทั่งเราหลงฝูงจนมาอยู่ตรงเกาะกลางหิมะตรงนี้นะคะทุกคนเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ไอคิดว่าไอต้องสร้างเมืองตรงนี้แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ให้ได้เยอะที่สุดนะคะทุกคนเราจะได้มีฝูงมีแบบหมู่บ้านอะไรเพนกวินเราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเราจะได้มีความแบบรอดชีวิตแล้วก็เอาชีวิตรอดในโหมดนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนถ้าอยากรู้แล้วว่าไอจะสร้างบ้านแล้วก็ขยายเกาะตรงนี้ได้มากแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยจ้าโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงพื้นน้ำแข็งที่โดดเดี่ยวเดียวดายตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีเงินอยู่ประมาณสิบบาทนะคะทุกคนโอเคหลังจากนี้เราก็จะมาสร้าง snow อ่าหลังจากที่เราสร้าง snow แล้วได้อะไรอ่ะอุ๊ยพอเราสร้างนะคะทุกคนเราจะได้ตังค์มาทีละสองเหรียญนะคะทุกคนการที่แบบว่าเราสร้างพื้นหิมะตรงนี้นะคะทุกคนอาจจะทำให้แบบเพนกวินมีความรู้สึกมีความสุขนะคะทุกคนทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเกิดเนาะตอนนี้ก็จะมีอ่ามีน้ำแข็งแล้วก็มีหิมะเพิ่มอีกสองเหรออืมสร้างอะไรก่อนดีงั้นก็เดี๋ยวจะสร้างน้ำแข็งก่อนเลยนะคะทุกคนเพราะว่าอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นน้ำแข็งแบบไหนเนาะโอเคสร้างน้ำแข็งมาเลยอ่าหลังจากสร้างน้ำแข็งมานะคะทุกคนก็จะมีก้อนหินเราก็จะได้เงินเพิ่มมาด้วยอุ้ยจากสองเหรียญเป็นสี่เหรียญโอเคเดี๋ยวเราก็จะสร้างอ่าหิมะตรงนี้เพิ่มนะคะทุกคนอาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นเนาะโอเคสร้างไปอีกโอเคได้ขึ้นมาเพิ่มเป็นหกเหรียญอุ้ยแล้วก็เป็นอะไรอะตรงนี้จะเป็นแบบแท่นตกปลานะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะมีก้อนหินเอาอะไรก่อนดีเอาอะไรก่อนดีเอาก้อนหินก่อนแล้วกันเนาะสามสิบห้าบาทมันถูกดีดูสิคะทุกคนความแบบเราเป็นเพนกวินอะดูสิขาไม่มีน่ารักปุ๊กปิ๊กที่สุดเลยค่ะทุกคนมาสร้างก้อนหินกันเลยอุ้ยมีไข่ด้วยเราจะได้แบบฟักเผ่าพันธุ์แล้วค่ะทุกคนเราจะได้มีแบบว่าเผ่าพันธุ์นกเพนกวินที่อยู่เกาะนี้นะคะทุกคนโอ้ยฉันจะได้ไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะครับเราก็จะไม่ได้เหงาอีกต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมีเพื่อนมีฝูงนะคะทุกคนเฮ้ยโอเคครบแล้วสร้างเลยไข่นี่แน่โอ้โหไข่ฟองใหญ่กว่าตัวฉันอีกฮัลโหลนี่ไข่อะไรอ่ะนี่มันไข่ไดโนเสาร์หรือไข่นกเพนกวินน่ะตายแล้วฟองเบลเลอร์เบล่าเลยค่ะทุกคนตายแล้วโอเคมีเงินสี่สิบบาทสร้างเลยอ่านี่ไงเป็นที่ตกปลาจริงๆด้วยค่ะทุกคนอืมโอเคค่ะทุกคนเราไปแอบเก็บเงินมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เรามีอยู่เก้าร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะทุกคนนี่เราก็จะมาสร้างตรงนี้เลยอุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยมีคนตกปลาด้วยค่ะทุกคนโอ้คนตกปลาทุกคนเป็นเพนกวินด้วยน่ารักจังเลยอ่ะทำอะไรได้อุ๊ยเปลี่ยนสีได้ด้วยสีช่องเราเป็นสีแบบส้มๆอ่อนพาสเทลพาสเทลอุ้ยมันส้มเข้มไปอ่ะเอาเป็นแบบอืมอันนี้ก็ได้เนาะทุกคนสีประมาณนี้แหละเนาะสวยดีอุ๊ยมีหมวกให้ใส่มีเลือกตาด้วยตาแบบไหนดีอุ๊ยตาแบบนี้ก็แบ๊วดีนะตาแบบ <laughs> เอาตาแบบนี้ดีกว่าเนาะรู้สึกขรึมๆดีตกปลาจะได้มีความแบบอะไรปลาจะติดนะอะไรประมาณนี้ทุกคนโอเค แล้วเราก็มาสร้าง อันนี้อะไร อุ้ย เรือ เราสร้างเรือเพิ่มนะคะทุกคน แล้วก็ยังมีแบบพื้นที่ให้อีกด้วย อุ้ย มีเรือให้เรานั่งด้วยค่ะทุกคน อุ้ยเก๋ไปเลย อุ้ย อุ้ย เรือออก เรือเมื่อกี้เรือมันไหลออกไปอะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราค่อยมานั่งเรือเนาะ แล้วก็สร้างเกาะใหม่เพิ่มได้ด้วย นี่ โห ทุกคน มันแอบปังนะคะทุกคน ปังปุริเย่มากเลย มันต้องเป็นเกาะที่ใหญ่แบบใหญ่มากแน่ๆค่ะทุกคน อยากจะบอกเลยอะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอะเผ่าพันธุ์เพนกวินเราคือแบบว่าอยู่ตรงนี้ก็สบาย มันต้องกลัวแบบว่าวาฬเพชฌฆาตหรือแบบว่าแมวน้ำขึ้นมานะคะทุกคน เออ เนี่ยขอลองโดดไปดูเรือสิ มีความแบบว่ามีเพนกวินแบบตัวสีส้มกับตัวสีดำอยู่ด้วยกันนะคะทุกคน ดูสิน่ารักมากเลยอะ แต่เราเปลี่ยนหน้าไม่ได้เนาะ อันนี้น้องเป็นพ็อปเฉยๆ โอเค โดดขึ้นไป อิช อุ๊ย ติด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 น้ำแข็ง อิช อยู่นี่ เดี๋ยวเรารอเก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบว่าเกาะเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะทุกคน อุ๊ย มีสปีดโบ๊ทด้วย ปังมากทุกคน ใช้เงิน ห้าหมื่น บาทนะคะทุกคน อยากจะบอกเลย อุ๊ย เพนกวินขี่สปีดโบ๊ทมันจะเป็นยังไงวะ มันต้องแบบซิ่งแบบแซ่บแน่ๆค่ะทุกคน เออ โอเค มีเงินห้าร้อย นี่สร้างคนตัดต้นไม้มาเลย อุ๊ย น่ารักกรุบกรีบ อันนี้น่าจะขอเป็นแบบว่าตาแบบนี้ ตาโกรธไปเลย แล้วก็เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน นึกถึงได้มะม่วง อุ๊ย เขียวจีเลย แล้วก็เรายังสามารถอัปเกรดเจ้าเพนกวินได้นะคะทุกคน อัปเกรดเพื่อให้นางแบบว่าทำงานแล้วก็เพิ่มเงินให้เราขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ปัง หลังจากที่เราแอบไปเก็บเงินมานะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบว่าไอ้มีเงินอยู่ ห้าหมื่นแปดพัน นะคะทุกคน อุ้ยน่าจะสร้างได้หลายอย่างเลยนะคะทุกคน สร้างบ้านแล้วนะคะทุกคน แล้วก็สร้างประตู อุ๊ย ประตูสี่ร้อยแพงมากเวอร์ แล้วก็รั้ว โอเค หน้าต่าง แล้วก็หลอดไฟนะคะทุกคนในบ้าน แล้วด้านหลังมีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ท่อนไม้ อะไรอ่ะ อุ๊ย ตรงนี้มีสะพาน อุ๊ย น่ารักจังเลย เป็นสะพานแบบว่าทางน้ำนะคะทุกคน อ่ะ สร้าง สร้าง เงินเยอะ สร้างไปหมด เงินใกล้จะหมดแล้วหรือยัง ตอนนี้เราสร้างแบบว่า อุ๊ย ตรงนี้เป็นสาธารณะ สวนสาธารณะค่ะทุกคน ดูตรงนี้ มีความแบบ เออ เล่นแบบสกีน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วนี่อะไรอ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นม้านั่ง แล้วก็เป็นไอซ์สเกต อู้ยทุกคน อืม สาวสวย สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีจ้า สนใจเล่นไอซ์สเกตกับฉันไหมจ๊ะ มีสาวมานั่งแบบคอยแบบชวนเล่นไอซ์สเกตนะคะทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ โอเค แล้วก็สร้าง snowman ไปเลยค่ะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ยังสามารถสร้างเกาะได้เนาะ สามพัน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขออ่าไปอัปเกรดเจ้าพวกนกเพนกวินตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนนะ จะได้แบบว่าทำเงินให้เราเยอะๆเนาะ แล้ว level max ไปเลยจ้า โอเค ตรงนี้สร้างบันได แล้วก็หญ้า แล้วก็น้ำแข็งนะคะทุกคน อุ๊ย บ่อน้ำแข็ง น่ารักกุ๊กกิ๊ก อุ๊ย อุ๊ย ลื่น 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 ลื่นมากเลยค่ะทุกคน เออ นี่ อ๋อ มีสะพานให้ด้วย อืม เกาะใหม่นะคะทุกคน อุ๊ย ถือว่าเยอะอยู่นะ ไอคิดว่าเกาะใหญ่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็สร้างเป็นทางเดินทางน้ำนะคะทุกคน แล้วก็เป็นสถานที่เล่นไอซ์สเก็ตนะคะทุกคน แล้วก็ยังมีสาวสุดสวยตรงนั้นนะคะทุกคน ชวนเราเล่นไอซ์สเก็ตเนาะ แล้วก็มี snowman มีเก้าอี้ มีต้นไม้ตรงนี้นะคะทุกคน เกาะใหม่ อุ้ย คราวนี้สร้างได้เยอะขึ้นเลยค่ะทุกคน อ่า ฝั่งนี้นะคะทุกคน เกาะตรงนี้ก็จะเป็นไม้ เป็น อ่า บ่อน้ำแข็งนะคะทุกคน แล้วก็เป็นสะพานไม้กั้นเนาะ เพื่อแบบว่าจะได้เดินข้ามบ่อน้ำแข็งได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็สร้าง snow ต้นไม้ อุ้ย อันนี้อะไรอะ อย่าบอกนะว่าเป็นแท่นแบบรูปปั้นเรา คิงเพนกวิน อุ้ โอ้พระเจ้าครับ King Penguin ค่ะทุกคนหน้าตาเหมือนเราเลยอืมความเป็นพระราชาของฉันนะ <laughs> ฉันไงล่ะ เจ้าของเกาะนี้แล้วก็ยังเป็นเจ้าของบริษัทด้วยเท่ไหมล่ะ โอเคค่ะทุกคนสร้างต่อเลยอุ้ยมีความแบบพรมแดงเออเก๋อะความพรมแดงทุกคนเออน่ารักมากเลยอะ แล้วก็สร้างพุ่มไม้โอเคทุกคนคะคือแบบว่าเราสร้างเจ้าเพนกวินสีส้มนี้นะคะทุกคนมาเป็นแบบ painter นะคะทุกคนแบบว่า paint กำแพงให้เราอะแล้วโอ้โหลูกปากแบบแซ่บมากเป็นความแบบเออกัดลิ้นยั่วๆโอเคค่ะตอนนี้เรามีเงินอยู่ หกหมื่น แล้วนะคะทุกคนใจจริงอยากแบบนั่งให้รอแบบได้เป็นล้านเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะทุกคนแต่ว่ามันนานเกินไปเนาะมีป้ายแบบไทม์ไลน์ด้วยค่ะทุกคนแบบเวลาเราแบบมาเล่นเนาะแล้วก็แบบไอคิดว่าน่าจะชวนเพื่อนมาได้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราเดินไปตรงเกาะแรกนะคะทุกคนแล้วไอแบบไปแอบแอบสร้างตรงนี้มานะคะทุกคนนี่มันมีเกาะให้เพิ่มอีกด้วยตรงนี้จะเป็นธารน้ำแข็งนะคะทุกคนสร้างไปเลยหมื่นหนึ่งโอ้เกาะสูงจังเลยสร้าง snow สี่พันอ่ะสร้างไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็พุ่มไม้แล้วก็ต้นไม้ห้าพันทำไมเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆต้นไม้อะไรเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคนงงมากอ่านี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบสวนสาธารณะนะคะทุกคนก็เริ่มมีแบบอุ๊ยต้นไม้อุ๊ยเหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยเป็นบาร์ค่ะทุกคนมีอาหารด้วยน่ารักจังโอ้โหมีความแบบเพนกวินเพนกวินมีความแบบเพนกวินค่ะทุกคนโอ้โหความแบบเชฟหน้าขรึมมากเลยครับทำไมคุณหน้าขรึมจังเลยครับ
เพราะว่าฉันน่ะต้องทำอาหารให้อร่อย ลูกค้าจะได้ติดใจ มันเป็นเรื่องเล่นๆไม่ได้
เออเออโอเคครับโอ้ทุกคนดูสิมีความแบบราเมงด้วยน่ารักมากเลยนะก็อีเด้อทำไมน่ารักขนาดนี้เป็นแบบคนที่แบบแพ้อะไรน่ารักแบบนี้ทุกคนดูสิแล้วก็มีความแบบเพื่อนมานั่งโซยราเมงกับเรานะคะทุกคนอุ้ยดีมากเลยอ่ะมันก็ยังมีเกาะมาอีก สองหมื่น นะคะทุกคนเกาะนี้มันกว้างขนาดไหนมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยแล้วเราจะมีเงินซื้อสปีดโบ๊ทไหมทุกคนคือแบบว่าเราอยากสร้างทั้งหมดนี้ให้หมดเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวไอขอเวลาเก็บเงินแล้วก็สร้างแป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวไอจะมาสรุปแล้วก็อธิบายแบบทีละอย่างทีละอย่างกันเลยเนาะโอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็หลังจากที่เราสร้างร้านราเมงแล้วก็ร้านขายของญี่ปุ่นตรงนี้ไปนะคะทุกคนเมื่อกี้ไอก็สร้างตรงอ่ารั้วนะคะส่วนรั้วแล้วก็ส่วนโคมไฟแล้วก็จะมีพุ่มไม้แล้วก็จะมีป้ายญี่ปุ่นตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็นี่มีเพนกวินสองตัวนะคะทุกคนกำลังเล่นหมากรุกแข่งกันเลยนี่เห็นไหมแล้วก็ไอก็ได้สร้างเกาะเพิ่มนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะสองเกาะตรงนี้อีกเกาะหนึ่งนะคะทุกคนที่ไอสร้างมาเพิ่มแล้วตอนนี้ไอก็มีเงินอยู่แสนเจ็ดนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเกาะนี้จะเป็นเกาะสุดท้ายไหมทุกคนเพราะเกาะมันเยอะมากตรงนี้มีนินจาเพนกวินไหนดูซินินจาเพนกวินอุ้ยเป็นชุดเหรอเอ้านี่ไง
อืม นิ่งดุจหิน พลิ้วไหวดุจสายน้ำ
ช่วยสอนผมเป็นนินจาหน่อยได้ไหมครับ
อืม การเป็นนินจานั้นน่ะ เจ้าต้องผ่านการฝึกสุดโหดมาก่อน
ฝึกการฝึกสุดโหดแบบไหนเออครับ
ก็คือการกินราเมงหนึ่งพันชาม
โอ้โหหนึ่งราเมงหนึ่งพันชามเดี๋ยวก่อนกินแค่ชามเดียวฉันก็อิ่มแล้วอะเออโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาสร้างต่อกันเลยจึ๊บโอเคตรงนี้ก็เป็นบันไดอย่ามีเกาะเพิ่มอีกนะฉันขอร้องฉันไม่มีตังค์แล้วโอเคเป็นโคมไฟนะคะทุกคนเดี๋ยวส่วนดอกไม้เดี๋ยวเราค่อยจัดการเนาะอึ๊บต้นไม้อีกนะคะทุกคนอู้ มีความเป็นภูเขาตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน โอเคลองมาสร้างด้านล่างต่อ ด้านล่าง โอเค ดอกไม้ มีความแบบเป็นพุ่มดอกไม้นะคะทุกคน สีเขียวกระจีน่ารักมากเลย เพิ่งเห็นสีเขียวในเกาะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน อันนี้มีเงิน สามหมื่นนะคะ สร้างสิ มันคืออะไร ออนเซ็น อู้ แช่น้ำร้อนค่ะทุกคน อ้าย รู้สึกอุ่นและผ่อนคลายเหลือเกินครับ มันดีมากอะทุกคน คือแบบมันมีความแบบเจือทุกคน เออ มีความแบบมีออนเซ็นนะคะทุกคน มีน้ำพุร้อนให้แช่ด้วย แกมันแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยทุกคน แล้วคือแบบว่าเกาะเราอะ จากที่แบบว่าเราแบบเป็นเพนกวินอีกหนึ่งเดียวในเกาะนี้นะคะทุกคน เราก็มีแบบว่ามีทั้งแบบเพนกวินสาวสวย มีเพนกวินที่แบบว่าคอยแบบ paint แบบกำแพงของเรานะคะทุกคน แล้วก็มีคนตัดไม้คนตกปลานะคะทุกคน แล้วก็ยังมีอ่านินจาเพนกวิน แถมยังจะมีพ่อครัวทำราเมงสุดอร่อยในร้านขายของญี่ปุ่นที่เกาะเรานะคะทุกคน แล้วก็ยังมีคนมาเล่นหมากรุกตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะ น่ารักมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆไอก็ต้องขอพักเพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าเกาะมันเยอะมาก ถ้าสร้างก็คือไอคิดว่าคลิปนี้น่าจะยาวมากแน่ๆเลยเนาะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากดูอีกเนาะก็คอมเมนต์ว่าอยากดูอีกนะคะทุกคนใต้คลิปไอได้เลยเนาะ แล้วไอก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูอีกนะคะทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ไอขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบายกับเพนกวินนะครับ